สันในหมูทอดน้ำปลาอร่อยอร่อยครับ หมูสันในเขาไม่ค่อยมีมันนะครับ แล้วก็เนื้อเขาจะนุ่มนะครับ หั่นแบบยาวๆแบบนี้เลยนะครับ คล้ายกับทำหมูแดดเดียวนะครับ ใส่น้ำปลาประมาณช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ พริกไทยป่นครึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็น้ำตาลครึ่งช้อนชา แล้วก็ผงชูรสครึ่งช้อนชานะครับ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ขยำขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปตั้งไฟนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันไปเลยนะครับ พอที่น้ำมันจะท่วมหมูนะครับ แล้วก็ไม่ต้องให้ร้อนนะครับ ก็ใส่ไปเลย ตอนนี้เราติดไฟแล้วนะครับ เราก็ใส่หมูไปเลยนะครับ 5 นาทีพลิก 1 ครั้งนะครับ แล้วตอนนี้ใช้ไฟกลางไปก่อนนะครับ อันนี้นะครับครบ 5 นาทีแล้วนะครับ เราก็มาพลิกยังไฟกลางอยู่นะครับ ต่อไป 10 นาทีแล้วนะครับ เราก็มาพลิกครั้งหนึ่งก็ยังใช้ไฟเหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มเพิ่มแล้วนะครับ เริ่มเพิ่มไฟไป 1 เบอร์นะครับ อันนี้ก็คือ 15 นาทีแล้วนะครับ หลังจากนั้นเพิ่มไฟอีก 1 เบอร์นะครับ อันนี้ก็คือ 25 นาทีแล้วนะครับ ก็คือครั้งนี้ 25 เห็นไหมครับ สีสวยกำลังน่าทานเลยนะครับ อันนี้นะครับซับน้ำมันหน่อยนะครับ คือเหมือนกับดูดีนะ อยากจะกินของทอดแต่ยังรักสุขภาพหน่อยก็ซับน้ำมันนะครับ อันนี้แบบอร่อยเลยนะครับ เค็มพอประมาณนะครับ อร่อยอร่อยนะครับ แห้งๆด้วยนะครับ แต่ถ้าใครชอบหมู3ชั้นชอบทานมันนะครับ ก็จะต้องทานหมู3ชั้นนะครับ แต่นี่ไม่มีมันนะครับ คลิปนี้เป็นการทำหมูทอดน้ำปลา หมูสันในนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ